เอาครับ
ไอ้จับต้องจับห่างไหมของเจ้าไหม
สวัสดีพี่น้องครับ พอกันสนามมันโคกก้องครับ
บอกกันเขาจับจ่อๆมันจะเป็นเหลี่ยมตามกงพอดีเลยแต่น้องจับห่างมันจะเป็นรูปเขา
สร้างวัดขึ้นมาเยี่ยม ใจเย็นใจเย็นเสียงกันน้อยน้ำกันอยู่
อัน
สนามบนโคกก้องครับ
เราเพราะว่าเกี่ยวมันลูกเขา
อีกทางตากล้องเนี่ยอยากออกกล้องกับยุหันอันว่าอยากออกกับยุนี่ เสียนมันโคกก้องครับโอ้ใส่มากมันนี่ก็ว่ามัน กินโตกันครับนี่ ลำใส่น้ำมันอยู่
ไม่เลยไม่เลย
ไม่มีขวดนี่ ขวด
สร้างได้ก่อนสร้างได้ก่อน
สร้างน็อตครับสร้างน็อต
สร้างน็อตเนี่ยฮะ
ขวดเก้ากับขวด ไม่มุ่งมา
สร้างน็อต เอากับขวดสองกำลังใส่ไปน้องครับ
เป็นไม่แล้ว
ดินน้ำมันนี่ดี ใส่ครับพี่น้องครับ
สร้างเหม็นหำบ่
ฝากสองคู่ต่อไปติ FC เป็นตะอุ่นฟังนี่ฝนตกไหม
เป็นเรื่องธรรมดาในการเรียนหำ กันอยู่ใต้หำบัดนี้มันบ่เป็นหำได้สิเป็นหยัง
เห็นตั้งแต่อัน เสี้ยนมันน้องโกดิหนังหยอดใส่มัน ที่กายวะ
แต่ว่าผู้ใส่ดอกมันก็หำออก
อย่าเด้อเขาบ่ตัดต่อเขาบ่ตัดออกเด้อเห็นน้ำจางอ่ะ ตามสบาย ตั้งตอนหยุดครับ เอาสิจุดแล้วพี่น้องครับ ใส่มือนี่ ปันวางโคกก้องครับหัวมือพุ่นสร้างวัดครับ จุดแล้วครับ เอา
อ้าวเริ่มครับ
ปาดไฟเขาเจ้าคือโก้สิพี่น้องเอ้ย
มาเบิ่งทางผิด
ไฟเต็มใส่
ไฟแห้งไฟแห้ง
เอาหน่วยรางเป็นของ สร้างวัดครับ
โอ้ท่านเขาบ่นอแม่เขา
หน่วยเทิงหน่วยเทิงไงเขาอยากอยู่หน่วยล่างน้ำเพิ่นเด้อ
เอาล่มลวงเลยล่มลวงเลย
ลมหมุนวะ
ลมหมุนพี่น้องครับลมหมุน
ไฟแบบแห้งเลย
น้ำกลนทุกหน่วยคือสร้างช่วยว่าเถอะ มันน้ำกลนทุกหน่วย
30 วิผ่านไป
อืม
อยู่วัดนี่น้ำกลนทุกหน่วยวัดนี้
เออ
เต็มหน่วยเลยไฟ
โอ้เหงาเป็นคนที่เรียน
ปาดไฟเขาเจ้าหุ่งคัก
ไฟแตก
ดีครับ
สูงคักไฟเขาเจ้า
อย่ามันดับ
เอาพี่น้องน้อยบนของทางวัดยาภาครับวัดกุกก้องครับ สร้างวัดกะจี้เข้าไปครับพี่น้องครับสายมือนี่ของน้อยสร้างวัด
ลบลวงไปเดี๋ยวลูกลบลวงไปงามๆเออไปพุ่นละเออครบ เสียบได้เลย
1 นาทีผ่านไป
เอา1 นาทีแล้วครับพี่น้องครับ
เอาไอ้รถก้มคือบ่ขึ้นปะ
นี่แหละมันตั้งแล้ว เอาละเสียมา
มีอาการหรือมีอาการแล้วครับน้อยบนครับ
หนึ่งแล้วโอ้บอลอดได้
ถือบน
เสียบมา
ถือล่มพี่น้องเป้อล่มบนล่มบนล่มบน
มันแลนนาทีที่สอง
เพิ่นเบา ปล่อยเบา
อ้าวสร้างวัด เสียบขึ้นมาพี่น้องครับ
ติดร่มเพื่อนละ
ลมเพิ่นผ่านก่อนคือดอก
แมนมันถือล่มพัน
เอาร่วมมือกันร่วมมือกัน
โอ้ลมแห้งอยู่เลย
แม่น
ยืนไว้ลูกยืนไว้
สร้างวัดยังเป็นเหลี่ยมสร้างวัดครับพี่น้องครับซ้ายมือครับ
ถือกันเหรอ เอาถือกันแล้วล่ม
สูงสุดเลยพี่น้องเอ้ย ไกลอยู่
ยืนไว้ลูกยืนไว้อารมณ์ลวงงาม
เดี๋ยวนี้ก็สิ6 โมงแล้วพี่น้องครับ6 โมงกว่าแล้ว อ้าว
มันไม่มีเนื่องหรอกครบศูนย์ไม่มีเนื่องยืนตั้งคือเทียนนี่แหละ
2 นาทีครับ
อ้าวแม่นแล้วบัดนี้
ผ่านไปอ้าวทีมตัวลงหลายแล้ว เพิ่นหมดแล้วอ้าว สูงสุดเด้อพี่น้องฝ่ายอย่างมือจะเป็นภาพหลัว หลัวแล้วพี่น้อง
เอาเหลืออีก40 วินาที
เอาไปกันละ ไป
ยืนไว้ยืนไว้ อีก30 วิ
แลนอีกแน่น้อยเดียว แลนแลนขึ้นแล้วขึ้นแล้วไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยลูกไปเฮ้ย
เอาสูสีพี่น้องครับสร้างวัดยังเป็นเหลี่ยมสร้างวัดอยู่
อีก20 วิอีก20 วิ
เป็นเหลี่ยมสร้างวัดอยู่พี่น้อง เอา
ไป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 แลนแลนไป
สร้างวัด
อีก10 วิอีก10 วินาทีอีก10 วิ
10 วิพี่น้องครับ
7 6
นับถอยหลังครับพี่น้องครับ
5 4 3 2 1
เอา สำหรับคู่นี้ก็สร้างวัดกินไปครับ รับชมคู่ต่อไปครับ พี่น้องครับคู่นี้เป็นปากสองครับพี่น้องครับ บ่ได้เลย มืดตื้อๆครับ สงสัยจะคันผู้ใดบ่เห็นในคลิปเด้อเปิดไฟเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อไฟผู้ใดเห็นแจ้งก็จะเห็นแจ้ง ไฟผู้ใดบ่แจ้งก็สิบ่เห็นแจ้งปากสองครับมันค่ำแล้ว สร้างแปลกสร้างเงี้ยโอ้ลงมือเองตัวนี้
ลงมือเองครับมัน
เอาตามนั้น
มาไก่มือนี่
มาไก่เอาปากสองเบื้องต้นจูดครับ เอาพี่น้องสิจูดแล้วครับปากสองคนนี้นาทีหนึ่งครับผม
1 2 3
1 นาที จูดแล้วครับ
เริ่มครับ
ไปแล้วครับ สายมือบ้านของกองครับหัวมือนี่ของ สร้างตา เอา ไม่ได้งวกเบื้องไผ่เลย1 นาที สร้างตาเสียบขึ้นมาครับ
นี่ครับเวลาอยู่พี่ครับ15 วิ
ตา ล่มสิเป็นเหลี่ยมมาทางพี่แล้วพี่น้องครับ
เอาไปสั่น ป้าสุดแล้วเนี่ย
สร้างขวัญแผ่เด้อว่านี่ เอาก้มเข้ามาก้มเข้ามาหน่อยนี่สิรอดไปอยู่นี่ ก้มไว้ลูกก้มไว้
โอ้ยของเพิ่น
เอาแจ๋วแจ๋ว แจ๋วเลี่ยมเลี่ยมขวามือเด้อเลี่ยมขวามือเด้อนี่เด้อ อ้าว
เอา
ซูมเบิ่งอีกพี่น้องเติบ
50ครับ
50ผ่านไป เอาสร้างตาขาดเลยครับพี่น้องครับ อ้าวสร้างตากินดีครับปากสองหนึ่งนาทีคู่นี้เบิ้งคู่ต่อไปครับ คู่นี้เป็นเอื้องครับเอื้องเอื้องเอื้องฝนตกแล้วก็มีเอื้องครับพี่น้องครับ
ยังลงมา
สามยืนครับ
โอ้ยดึงผ่าพวงบ่ใส่อีกไม่
กลางนี่ก็สิเป็นของสร้างวัดครับ
โอ้ยมันก็บ่ใส่อีหลีเด็กว่า
สร้างวัดบางหันก็ได้มุมไป สุดท้ายอ้ายไส้อ้ายไส้ไง อึ้งกับพี่น้องอึ้ง หลังฝนตกว่าหันฝนตกเลยในจุดคำพี่น้องครับ กำลังใส่น้ำมันอยู่ครับ ไอ้หวังอยากล่องโค้มครับพี่น้องครับแต่ละมือละเว้นนี่บ่ยังครับล่องตะโค้มครับ เสียหวังคนรอครับผู้เก่าครับ
บ้านน้องแสนครับ คิดว่าคนเขาเล่นเล่นกันมื้อนี้กันหมอดูกว่าแก่มื้ออื่นมันบ่ได้มา เอาไว้ไว้คนมื้อนี้ใส่หาดไว้น้ำมันไปก่อนน้ำมัน
กำลังใส่น้ำมันครับพี่น้องครับ บ่ทุ่มเลยติหึทุ่มกลัวไป
โอ้ยผมดื่มใจบ่เป็นดิ
สามหน่วยครับพี่น้องครับ
6:40 ไอ้เปา
6:40 6:30แล้วพี่น้องครับมืดเลยครับพี่น้องเบิ่งแสงกัน ใส่น้ำมันอยู่โอ้ยหน้าปกจักสิเป็นจั่งใดบ่นี่มืดตื้อๆได้บ่หน้าปกข่อย เบิ่งตอนจูดครับ เอาพี่น้องครับใกล้แล้วแล้วใกล้แล้วแล้ว
มันอยู่น้ำหินครับ
อยากเห็นหุงจักหน่อยพี่น้องเอ้ย
แต่มัน
ถ้าพี่น้องท่านไหนบ่เห็นหุงก็เปิดไฟอยู่เฮียนแกงนะพี่น้องเอ้ยมันอยากมืด
ครับผม
เอา อูดแม่งหรือไฟทางนี่แม่ง บักนุนใส่มันคือ
เสียงมันเขาบอกหัวหมดไว้หูหรือไง
คักแต่
เออบอกหัวแลนรถตู้มึง โอ้ บักล้านดิเขาเอิ้นมัน
ไฟก็ลำเอียงเนาะไฟทางหุ่นแม่
ล้านดิเขาเอิ้นมันหัว
แย่งกับไฟทางหุ่นไฟเขา เอากำลังใส่น้ำมันพี่น้องครับ
เจ้าคือบ่มีห้อยหยับคือ
นี่ครับ
ติดไว้เป็นอาทิตย์แล้ว
เบื้องต้นจูดอีกเที่ยหนึง เนาะสิจูดแล้วพี่น้อง เมื่อแล้วครับสิทุ่มนึงแล้วนี่ ใส่มือสุดนี่ของบ้านทางบ้านเจ้าภาพของกล้องครับ บางกลางนี่ ของสร้างวัด หัวสุดเพิ่นของไอ้หวังครับ เดี๋ยวจุดรูป จุดไฟขึ้นก็สิได้เห็นแล้วครับเดี๋ยวนี้มืดบ่เห็นเลย นั่นกรรมการนับแล้วพี่น้องครับจูดแล้ว
ข้ามือเอาเลยเด้อ
เอาสร้างวัดขึ้นไปก่อนครับพี่น้องครับ เอา เอา ทางเจ้าบ้านก็แล่นเก่าครับพี่น้องครับ
หมายต่อสองบังที่สองขึ้นไปว่างั้นนี่
ไอ้หวังนำก้นไปครับพี่น้องครับ เอาเจ้าภาพขึ้นไปแล่นก่อนเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย อุ๊ย ขออนุญาตเบี่ยงกล้องนะพี่น้องเด้อ ขวาสุดนี่บ้านเจ้าภาพโคกก่องครับ กลางนี่สร้างวัดครับ นำก้นนี่ไอ้หวังครับ โอ้ ท่วมไป เอา ซูมเบิ่งกันนะพี่น้อง ของแมงเด้อพี่น้องเด้อ
สุดท้ายชนะแน่นี่เอาเนี่ย ให้อยู่ไฟเป็นกระชาก เอาว่าเลย
เอา
จักบาทครับ 20 บาท มันมีสมี
หน่วยกลางยังเป็นของสร้างวัดเด้อครับพี่น้องครับ หน่วยขวาสุดนี่บ้านเจ้าภาพครับ บ้านโคกก่องครับ
เอาจังใดยังตัดสินจังซี่ คนเลยหน่วยทางตะเวนออก
หน่วยอยู่ดากแล้ว
แม่นบ่ เอาเลี้ยงตาลบ่ครับ
เอา ไอ้หวังก็นำไปครับ เดี๋ยวนี้เหลี่ยมไอ้หวังครับพี่น้องครับ
มีดากรอด จะไม่กระรอดครับ โซ่หายหนึ่งมารอดครับ
แข่งจักนาทีนี่เด็ก
สาม
ของเฮาหมดแล้วแหม มันแพ้ไปแล้วดิ
แต่ไม่ขี้หัวแล้วเลยครับ ตะเกาครับ
โอ้ย
สร้างวัดยังอยู่หน่วยกลางครับ หน่วยกลางนับบนลงมาครับพี่น้องครับ
แม่นบ่ มันสั้นกว่าหมู่บ่
เอา ไอ้หวังสิยับไปหาสร้างวัดแล้วครับพี่น้องครับ
ได้จักนาทีแล้ว
เอา สร้างหวัง ไอ้หวังสิรอดบ่ ไอ้หวังสิรอดบ่
ไอ้หวังนำหมู่แล้วตอนนี้ แต่ว่าตอนนี้สิรอดแล้ว
เอา ไอ้หวังรอดพี่น้องครับ เอา เอา ไอ้หวังรอดไปครับ สร้างวัดเสียบขึ้นมาครับพี่น้องครับ ตัวมืออีกก็นะ นั่น หน่วยบนหมู่นี่ของสร้างวัดครับพี่น้องครับ
เอาแสกกลางเลยดิน่ะ นั่นแหละ ทันนี่ นาทีหนึ่งทันนี่
ทันอยู่เลย นาทีหนึ่ง
ทันเลยเหรอ
เอา เหลี่ยมยังเป็นของสร้างวัดครับพี่น้องครับ
อีก 40 วินาที
โอ้ย บ่ทันหรอก หน่วยทั้งหัวอะไรกัน
เอา หน่วย
2 นาทีครึ่งผ่าน
บ่ทันหรอก ไว้นี่แหละ หน่วยตะเวน
เอา สร้างวัดนำอยู่ครับพี่น้องครับ ห่างหลายครับพี่น้องครับ สร้างวัดห่างหลาย
ยัง 20 วิติเนี่ย โอ้ย มันบ่ทันหน่วยตะเวนออกหรอก เอาหน่วยตะเวนออกได้บ่ครับจังซี่
ซ้ายมือสุดแล้วครับ ของสร้างวัดนำครับพี่น้องครับ
บ่ทัน บ่ทัน
นับถอยหลังครับพี่น้องครับ
สาม สอง หนึ่ง
หมดเวลาครับ สร้างวัดกินดีครับหน่วยนี้ครับ
เขาชนะหน่วยนี้